สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีตุลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จานีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาความรักของคุณนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อฉันจะชนะใจคุณได้หรือไม่นะคะ ก็เป็นการอ่านดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อ่านดวงส่วนตัวของใครด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเหมารวมว่าเป็นดวงของตัวเองไหมนะคะ เอาเป็นเป็นการฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะอ่ะโอเคเอ่อขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะ เอ่อมาดูพลังงานราศีนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้นะคะ ว่าคุณจะชนะใจเขาได้ไหมนะคะ ก็จะมีราศี เอ่อมีนพฤษภแล้วก็ตุลนะคะ หล่นไปละ มีน พฤษภแล้วก็ตุลนะคะ มีนพฤษภแล้วก็ตุล เอ่อวันเกิดของเขาจะเป็นวันเกิดของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกันจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาก็ได้นะคะ เป็นเลข เป็นเลขสี่ สี่ หก เก้า สิบ สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบแปดนะคะ คนคนนี้นะคะ บุคลิกของเขาอะคือน่ารู้สึกว่าแบบ จากที่ดูแบบ ตาม หน้าไพ่อะนะ บุคลิกของเขาดูเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนที่อารมณ์ดี อารมณ์ friendly เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินมากๆ คือแบบชอบร้องรำทำเพลง คือเหมือนเป็นคนอารมณ์แบบอารมณ์เก่ง อารมณ์ดี อารมณ์แบบ friendly เข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็ดูเป็นคนยิ้มเก่งนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ตาโตๆ จมูกโด่งนะคะ ผมยาวนะคะ ตัวผอมๆนะคะ ก็โทนสีผิวก็จะออกแนวแบบเหมือนสองสีอะ ผิวสองสีนะคะ เขาดูมีความสุข มีความสนุกสนาน มีความร่าเริง คนคนนี้กับคุณอะ คือน่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นคนในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน ในกลุ่มเพื่อนสังสรรค์ด้วยกัน หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกเหมือนแบบ หมาย หมายตาเอาไว้อะ ปองใจเอาไว้ว่าแบบเอ้ย อยากจะรู้จักโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างก็ได้ คือคนที่เข้ามาดูอาจจะเป็นคนโสด สถานะไม่ชัดเจน แล้วคนมีคู่ก็ได้นะคะ ที่มาฟังนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ก็ได้เนาะ คือความรู้สึกเหมือนนีน่ารู้สึกว่าเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่เคยแบบ เอ่อ เขาเรียกว่านะ มี มีสังคมเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นแบบมีงานปาร์ตี้ มีสังสรรค์กันเนาะ แล้วก็ คือน่ารู้สึกว่าเขา เขาเองก็แบบ รู้สึกดีกับคุณอะ รู้สึกว่าคุณดู เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าแบบเป็นอารมณ์เหมือนแบบมีเสน่ห์อะ เออ เป็นคู่ เป็นคู่ซึ่งกันและกันอะ เหมือนเข้ากันได้ แล้วก็ คือน่ารู้สึกว่าคุณชนะใจเขาได้นะ ตั้งแต่ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณกับเขาเจอกัน อารมณ์มันบอกว่า เขาอะอยากจะเกี่ยวก้อยกับคุณ อยากจะเดินไปด้วยกันกับคุณ นี่น่ารู้ น่าแบบไม่ต้อง ไม่ ไม่ ไม่ต้องอ่านลึกถึงขั้นที่แบบว่า เฮ้ย จะชนะใจได้ไหม แต่มองว่าไพ่ยังไง คือมองว่าชนะใจเขา มัดใจเขาได้ ชนะใจเขาได้ ต่อให้คุณกับเขาจะมี เขาเรียกว่านะ มี เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบ ด้วยกันมาหลายครั้ง จะดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่สุดท้ายคือมองว่าคุณชนะใจเขาได้ ตอนนี้อารมณ์ของคุณอาจจะดูเหมือนแบบมีความเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่าง เบื่อเบื่อเศร้าๆ เซ็งๆ อะไรก็ตาม แต่สุดท้ายก็คือแบบ คุณก็ เอาชนะใจเขาอะในได้ในที่สุดนะคะ เหตุผลที่คุณชนะใจเขาได้อะ คือน่ารู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนคุณ เหมือนคุณแบบปล่อยวางหลายๆสิ่งหลายอย่างได้ คุณเหมือนแบบไม่ค่อยฉุดรั้งเขา ไม่ค่อยฉุดรั้งเขาให้อยู่กับคุณ แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน หรือบางทีคุณกับเขาจะเป็นคนที่แบบชวนกันเข้าวัดทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม เข้าวัดเข้าวาด้วยกันนะคะ อืม น้องน่าจะเป็นคนที่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณน่ะมีพลังงานบวก มีพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเหตุผลที่คุณชนะใจเขานะคะ และคุณเองก็เป็นคนที่แบบ สดใสอ่ะ มีชีวิตชีวา เป็นเหมือนดอกไม้ที่แบบ น่าชื่นชมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณเป็นคนที่คู่ควรกับเขา เขาดูว่าคุณเป็นคนที่มี มีสติในการดำรงชีวิต อืม นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือน เหมือนเพชรเม็ดงามที่เขาอยากจะได้มาครอบครองด้วย คือนี่น่ารู้สึกว่าเขาแอบมองดูคุณมานานแล้วแหละนะคะ แอบดูความเป็นไปของคุณมานานนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณได้เนาะ เออ คือน่ารู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันแบบ บางที บางทีคนที่เข้ามาฟังอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ เหตุผลจะอะไรก็ตาม คุณจะมีเรื่องราวที่ไม่ดีอะไรก็ตามผ่านมา แต่ตีน่ามอง แต่ตีน่ามองว่าตอนนี้คือแบบแบบ เขามองว่าคุณแบบเป็นคนที่เขาขาดไม่ได้ในชีวิตน่ะ อืม นะคะ คุณเป็นคนที่มา ฮีลใจของเขาอ่ะ เออ รักษาเขา รักษาในช่วงจังหวะที่เขามีความทุกข์ คุณมาฮีลใจเขาได้นะคะ ฮีลลิ่ง ฮีลใจเขาได้ในชีวิตของเขา แล้วก็ เขารู้สึกว่าเขารักคุณมาก คุณเป็นที่รักของเขา และเขาก็เป็นที่รักของคุณด้วยเช่นกันนะคะ อืม อันนี้คือเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ อ่ะ เขาเร็วๆนี้เขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่า มาดูซิ อืม ถ้าบางคู่อยู่ไกลๆกันนะคะ อาจจะแบบมี message ข้อความหรือโทรศัพท์มานะคะ คือน่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ message ข้อความแต่ว่าจะเป็นการโทรมาหาเจอกันซะมากกว่านะคะ เร็วๆนี้นะ อ่ะ เขาจะแบบ ทำอะไรไหมในช่วงนี้กับคุณนะคะ แบบ action อะไรหรือเปล่าเนาะ อืม มีความรู้สึกคิดถึงคุณมากเลยเนาะตอนนี้ มีความรู้สึกคิดถึงอยากคุยอะ เออ เป็นที่ปรึกษา โทรมาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำการใช้ชีวิต หรือเป็นที่เป็นที่ปรึกษาอะไรหลายๆอย่างให้กับคุณได้ แล้วเขาก็ มีความคิดถึงอะ คือเหมือนเขาเอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้ แล้วก็เร็วๆนี้เขาน่าจะมาเจอคุณนะคะ มาพร้อมกับของขวัญอะไรบางอย่างนะคะ อืม คือเขาต้องการคุณมากอะ เขามองว่าคุณเป็นคู่ชีวิตของเขาเลยนะ เป็นความรู้สึกดีๆให้กับเขา เติมเต็มให้กับเขา อืม เออ เขาจะไม่โดดเดี่ยว ไม่เหงาอีกแล้วอีกต่อไปถ้าเขาได้มีคุณนะคะ แล้วก็บางคู่นะคะ อาจจะมีการพูดคุยกัน เอ่อ มาพบปะเจอกันนะคะ มีสังสรรค์ มีปาร์ตี้เนาะ แล้วก็อาจจะมีแบบเดทแรกด้วยกันก็ได้นะคะ บางคู่นะ เพราะนี่น่ารู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่โดดเดี่ยว ไม่โดดเดี่ยวละ เขาจะมีคุณละ เขาจะไม่มีน้ำตาต่อไป แล้วก็ไม่มีน้ำตาต่อไป คือแสดงว่าเขาน่าจะแบบ เขาน่าจะเคยผ่านความเจ็บปวดมาเยอะกับเรื่องราวของความรัก อืม แต่ตอนนี้คุณน่ะเข้ามารักษาใจเขา เติมเต็มเขา เขาจะไม่รู้สึกเหมือนแบบมีน้ำตา ไม่ ไม่รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอีก อีกต่อไป แล้วก็เขาอยากจะรักษาเวลานี้ ที่มีคุณเนี่ยเอาไว้ให้มากที่สุดนะคะ อยากจะรักษา รักษาเวลานี้เอาไว้นานๆ อยากจะยื้อเวลาแบบนี้ไปอีกนานๆนะคะ เพื่อคบกับคุณ อืม คุณคือที่หนึ่งของเขานะ ที่เขาขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้จริงๆ คุณต้องมาเติม เติม เติมเต็มชีวิตของเขาจริงๆอ่ะ คุณคือที่หนึ่งของเขาอ่ะ เออ นี่คือแบบมงกุฎเลยนะ คุณจะมาเติมเต็มเขา เขามองว่าคุณเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่เขาขาดหายไป มันเหมือนเป็นเพชรเม็ดงามที่เขาตามหาเพื่อจะแบบมาเหมือนแบบแหวนวงหนึ่งที่มันขาดเพชรน่ะ ที่มันไม่มีหัวเพชรน่ะ เออ เนี่ยคุณเหมือนแบบเป็นเพชรแบบนั้นเลยที่เขาตามหา เขาขาดคุณไม่ได้หรอกตอนเนี้ย อืม เนี่ยคุณมัดใจเขาได้มากๆเลยแหละนะคะ ชีวิตมีรสชาติ ซาบๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นี่แหละนะคะ คือบางทีเขาอยู่คนเดียวเขาก็ดูเหม่อลอย เหมือนเหม่อลอยคิดถึงคุณน่ะ เหมือนเขามองไปมองออกไปตรงประตูหน้าบ้าน หน้าต่างอะไรเงี้ย เหมือนเขารู้สึกเหมือนแบบเหม่อลอยคิดถึงด้วยนะ มี มีแบบ มีฝันถึงด้วย แล้วก็ใจลอยมาถึงคุณด้วยแหละ บางทีเขาก็นึกถึงเดทแรกที่เขา อยากจะมีความรู้สึกดีๆ เดทแรกครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาอยากจะเอาชนะใจคุณมากๆ เขาอะรู้สึกว่าเขามีความท้าทาย เขารู้สึกเขาท้าทายที่เขาได้แบบ ได้คบกับคุณ บางทีคุณอาจจะตุลคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็มีคนเข้าหาคุณเยอะ และเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นของคุณก็ได้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาได้อยู่ได้อยู่ใกล้คุณได้คุยกับคุณน่ะ เขารู้สึกเหมือนแบบเขาตื่นเต้น เหมือนเขาได้ลงไปแข่งขันเล่นเกมอะไรบางอย่างแล้วเขาก็ชนะใจคุณได้อะ เออ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ อืม คือเขาดูมีอิสระมากๆ เวลาที่เขาได้ เหมือนเขาคบกับคุณแล้วเขาดูดูเหมือนมีอิสระ เหมือน เหมือนคุณไม่ค่อยแบบตามจี้อะไรเขาอะไรประมาณเนี้ยแบบเธออยู่ไหนแล้วนู่นนี่นั่น เธอทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ย เธอกินข้าวยัง เออ เธอทำอะไรอย่างเงี้ย เธออยู่กับใครอย่างเงี้ย เหมือนคุณจะไม่ค่อยจี้เขาประมาณเนี้ย มันเลยทำให้เขาดูมีอิสระ แล้วก็ คือน่ารู้สึกว่าคนรอบข้างเขาน่ะ มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนซุบซิบคุณ ซุบซิบ พูดถึงคุณกับเขาอะ เออ อารมณ์ในเชิงเหมือนแบบ เหมือนตัวตุลอะจะสามารถควบคุมคนนี้ได้ ควบคุมคนคนนี้ได้อะ เออ ดูเก่งอะ คุณเป็นคนเก่งอะ ตุล อืม นะคะ เขาน่าจะเคยอกหัก น่าจะเคยอกหัก แล้วก็ เหมือนเจ็บปวดรวดร้าว แล้วก็มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ เอ่อ คุณก็มาดามใจ ฮีลใจให้เขาอะ อืม นะคะ คุณน่าจะเป็นคนในกลุ่มเพื่อนๆของเขา แล้วก็มาเจอกันรู้จักกันนะเนาะ เขาอะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอยู่บ่อยครั้งมาก เพื่อที่จะแบบอยากจะโทรหาคุณ แบบอยากจะสื่อสารมาหาคุณอยู่บ่อยๆเลยอะ อืม หรือแม้กระทั่งบางที ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าชอบโพสต์รูป อัพรูปลงอะไรเงี้ย เขาก็จะเหมือนแบบ ต้องติดตามคุณ ต้องดูคุณตลอดเวลา เออ นะคะ มันจะเป็น เป็นความรู้สึกแนวนั้นเลยนะคะ ส่องตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เนาะ เขาอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆ เร็วๆนี้นะคะ มันอาจจะมีลักษณะเหมือนแบบบางคู่บางคนมีเดทแรกนัดแรกมาเจอกันนะคะ อาจจะมีของขวัญพิเศษมอบให้กันนะคะ เขาน่าจะเก็บความทรงจำดีๆแบบนี้เอาไว้กับคุณมากๆ แล้วก็บางคู่นะ อาจจะถึงขั้นที่แบบว่า เอ่อ ขอมั่นหมายก็มี ขอแต่งงานก็มี ขอคบกันเป็นแฟนก็มีเช่นกันนะคะ เร็วๆนี้นะ เออ น่าจะมีข่าวดีประมาณนี้แหละ ซึ่งดู เขาดูเหมือนจะมีความปลอดภัยเวลาที่อยู่กับคุณ เขารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับคุณ แล้วก็เขาดูเหมือนกับว่าเขามีจุดหมายปลายทางอันเดียวกันไปกับคุณ อืม นะคะ บางคู่เนาะ อาจจะแบบมาเจอกันถึงหน้าบ้านเลยนะ เคาะประตูถึงหน้าบ้านเลยนะคะ บางคู่นะ แล้วก็ คือน่ารู้สึกว่า เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ เป็นคนที่มองการไกลอะ เออ เป็นคนที่มองการไกล แล้วก็ไม่ฉุดรั้งเขาเอาไว้ด้วยอะ อืม ไม่ฉุดรั้งก็คือมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ อย่างที่บอกอะ ไม่รั้ง อยากไปก็ไป ไม่ไปก็อยู่อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขารู้สึกตื่นเต้น เวลาที่เขาได้อยู่ใกล้ๆคุณ เหมือนเขา เออ อย่างเช่นเหมือนมันมีคู่แข่งอะไรประมาณนี้ อารมณ์เหมือนมีการแข่งขันในเรื่องของความรัก แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ คือพ่อของลูก คือแม่ของลูก คุณกับเขาจะเป็นคู่กัน เป็นอารมณ์เหมือนเป็นคู่กันเลยอะ อืม นะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อคุณด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คุณชนะใจเขาอะตุลนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ คุณจะนึกถึงใครก็ตามในตอนนี้เวลานี้ แต่ว่าคุณชนะใจเขาได้อย่างแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้นะ บางคนอยู่ไกลกันมาก อาจจะแบบไม่ได้มาเจอกันหรอก แต่ว่าจะมีการโทรหากันเร็วๆนี้ หรือว่าอาจจะเป็นอารมณ์แบบมาถึงหน้าบ้านเลยก็ได้นะคะ บางคู่นะอ่ะโอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เป็นพลังงานดีๆนะคะ เอามาฝากกันในวันนี้นะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ